สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องพี่จารย์ลุยเดี่ยวนะคะ วันนี้พี่จารย์ลุยเดี่ยว ก็จะพามาหาหน่อไม้เหมือนเดิมนะคะ ดู ตอนนี้อยู่ในป่าหน่อไม้แล้วนะคะ เราจะพาไปหาหน่อไม้ ว่าจะหาหน่อฮวกจ้ะ แต่พอดีว่ามื้อนี้มาพ้อกับหน่อไม้ป่าใหญ่ก่อน หน่อไม้ป่าหน่อใหญ่ๆ เอาหน่อไม้ป่าหน่อใหญ่ก่อนเนาะ แล้วค่อยไปหาหน่อฮวกกันทีหลัง ไปจ้า เบิ่งจ้ะ โอ้ หลายหน่ออีหลี เห็นน่ะ หน่อสิขึ้นใหม่ก็ได้ บ่มี บ่ทันได้เอาดอกหน่อนี่ สิเอาหน่อนี่ หน่อนี่ แล้วก็หน่อนี่จ้ะ สามหน่อ อ๋อ อันนี้ก็ยังอีก ปาด ปาด มันซ้อนกันคักเนาะ โอ้ อีกแล้วจ้ะ คุณน่ะ โอ้ งามๆ เลยจ้ะ ปาด มา อีกหน่อหนึ่ง พอสิเอาได้แน่ก็อีกหน่อหนึ่ง นี่จ้ะ งามๆ จ้ะ สิแข็งแน่เนาะ นี่จ้ะ อ่อนๆ จ้ะ ได้แล้วสามหน่อ บัดนี้สิพาไปเลาะเบิ่งทางพุ้นจ้ะ สิมีบ่ทางพุ้น โอ้ อันนี้เดี๋ยวหน่อตุปุติปีนี่ หน่อยๆ อยู่นี่เด้ แต่สิหน่อยโพดบ่ อ้อมมาทางนี้ก็พอมีอยู่จ้ะ อีกหน่อหนึ่งเนาะ เสียมมันบ่ นี่ ค่ะ ได้อยู่จ้ะ หน่อใกล้ๆ กัน ก็พอสิเอาได้อยู่เด้นี่ เอาได้ก็เอาโลด <laughs> เอาได้ก็เอาโลดเนาะ ได้แล้วจ้า เอาบ่ยากปานใดเนาะ อ่ะ ไปหากอใหม่บัดทีนี้จ้ะ กอเดียว ได้ห้าหน่อจ้ะกอนี้ เขามาตัดก่อนแล้วเมื่อวานนี้ เห็นฮอยใหม่ๆ อยู่ เอา ไปหากอใหม่จ้ะ กอใหม่จ้ะ มาเบิ่งกอพี้ เบิ่งดู โอ้ พอดีเลย เขาหมานแล้วบัดนี้ อ้าว เสียบเอาเลยบัดนี้นะ ป๊าดโถ เรียบร้อย มันสิยากอยู่ติ งามๆ อ่อนๆ น้อยๆ จ้า ได้แล้วก็อ้อมมาทางพี้ อ้อมมาทางพี้ โอ้ นี่จ้ะ เห็นบ่ ป๊าด คักๆ เลยบัดนี้ ว้าย จั่งใดแน่ล่ะ ปุ้นน่ะ คักจ้ะ คัก ไปหาต่อข้างในมีบ่บุ ไปเลยจ้า ป๊าด อ้อมมาทางพี้กับพ้อหม่องนี่แล้ว หนึ่งหน่อ พุ้นน่ะ สองหน่อ เห็นบ่จ้ะ นี่เด้อ คักแล้วนี่ สามหน่อ พุ้น สี่หน่อ ทางนี้ มา ลุยกันเลย เอาหน่อนี้ก่อน เอาหน่อนี้ก่อนเลย คุ้ยเบิ่งโลด พุ้นน่ะ อ๋อ คักจ้ะ เสียมมันบ่คม เฮ็ดจั่งใดได้ เอามีดละกัน อุปกรณ์มาเพียบ เรื่องอุปกรณ์นี่ว่าเต็มย่ามเอาโลด บ่ได้เรื่องจักอย่าง โอ้ ปะโถ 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 ได้แล้วจ้า ไปเอาหน่อต่อไปกันเลย โอ้ หมดแม่ ว้าย ได้แล้วจ้า ข้างๆ กันพุ้นเด้ หน่อหนึ่ง โอ้ สิเอาได้บ่นี่ <laughs> เอา ได้อยู่ โอ้ ได้แล้วจ้า โอ้ เบิ่งดู สองหน่อแล้วจ้ะ ฝั่งทางนี้ พุ้นนี่ อ่ะ เนี่ยหน่อ อันนี้อีก ได้อยู่ดอกหน่อนี่ พอเอาอยู่ดอกจ้ะ อยู่ข้างนอกเขาก็เป็นตาเอาง่ายๆ อยู่จ้ะ กอนี่ได้อัน กอนี่ได้อยู่จ้ะ จักเจ็ดหน่อนี่แหละ โอ้ พอได้แกงหม้อหนึ่งอยู่เด้นี่ ตั้งว่าเจ็ดหน่อเนาะ ไปหาต่อทีเนี่ย บัดนี้เนี่ย พ้ออีกแล้วจ้า โอ้ย สองหน่อเคียงกันอ่องลองอยู่จ้ะ ข้างหลังหน่อใหญ่นะ หน่อหนึ่ง ฮะ เอาเลยจ้ะทีนี้ โอ้ อยู่นอกกอ ครับ เบิ่งจ้ะ จะเอาง่ายบ่เนี่ย ดินก็ยังชุ่มๆ อยู่เลยจ้ะ โอ้โห หักเอาก็ได้ พุ้นนะ อ่อนดีก็ด้วยจ้ะ ป๊าด อ่อนดีจ้ะ เอาโทษทีเนี่ย ข้างกันก็ลองเบิ่ง ต้องขุดเข้าไปเพราะมัน ข้างล่างมันยังอ่อนอยู่เนาะ บ่หาแต่ขุดดอก งามๆ เลยจ้ะ อ่อนๆ เลย ป๊าด อันอยู่สูง เหี่ยวๆ แหม เห็นบ่จ้ะ พุ้น โอ้ เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งบัดนี้เนี่ย ได้แล้วจ้ะ อันเหี่ยวๆ บางหัน โอ้โห สามหน่อจ้ะ ข้างๆ กันมีอีก พามาเอาอันกอข้างๆ ก่อนจ้ะ ป๊าด เบิ่ง โอ้ งามเด้อล่ะจ้ะ หน่อนี่ เอาเลยจ้ะ อุ้ย โอ้ ได้อยู่บ่ โอ้ ได้อยู่จ้ะ ได้อยู่ เฮ้ย เบิ่ง งามๆ เลยจ้ะ ไปหา ข้างในมีอีกอยู่อะ ข้างในมีอีกอยู่ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เหี่ยวๆ ยาวๆ นั่น ได้อีกอยู่ อันข้างล่างก็มี พุ้นน่ะจ้ะ เห็นบ่ ใบไม้คลุมไว้ อะ เอาเลยบัดทีเนี่ย บัดทีสิ คิวของหน่อไม้ป่าหน่อนี้จ้ะ มันสิ นี่เนาะ ส่ำนี้จ้ะ โอ้ อ่อนดีให้ หักแล้วบัดนี้ บ่ต้องใส่มีดใส่หยัง หักเอาโลดจ้ะ บัดนี้ หน่อนี่ นี่ไงนะ หน่อนี่ โอ้ โอ้ โอ้ย มาใส่มีดก่อนนะ จ้ะ ได้แล้ว ก้อนนี้ก็ได้สามหน่อจ้ะ สามหน่องามๆ เลยจ้ะ ไปกอใหม่จ้ะ เห็นไว้อยู่ข้างๆ กันนี่แหละจ้ะ ไปเบิ่งนำกันจ้ะ เห็นบ่จ้ะ โอ้ ข้างในแม่ นี่ พุ้นล่ะ แดงๆ ไงจ้ะ สิเข้าไปเอา สิได้บ่ มันมียอดบ่ มันก็ตัดยอดไปแล้วติ บัดนี้เราก็สิไปหาหน่อฮวกจ้ะ ไปหาหน่อฮวกต่อเลย อันนี้หน่อไม้ป่า พอแล้วเอาไปใส่รถไว้ก่อนเนาะจ้ะ พายไปมันสิหนักโพด แล้วอันนี้ก็ไปหาหน่อฮวกต่อจ้า